เรื่องฟันและสุขภาพในช่องปากเป็นเรื่องสำคัญ คนเราถ้าฟันไม่ดี สุขภาพในช่องปากไม่ดี จะทำให้สุขภาพอื่นๆพลอยด้อยไปด้วย ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพระราชทานให้ไว้ เนื่องจากการพัฒนาทางการแพทย์และด้านสาธารณสุขที่ดีขึ้นมาก ทำให้มีอัตราการตายลดลง ผู้สูงอายุจึงมีชีวิตที่ยืนยาว แต่กลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้ก็ยังได้รับผลกระทบจากการเสื่อมถอยของระบบต่างๆในร่างกาย ตามวัย โรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากสาเหตุของความเสื่อมถอยของร่างกาย เช่น โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ข้อเข่าเสื่อม นอกจากนี้แล้ว เนื้อเยื่อ กระดูก และฟัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความเสื่อมถอยได้มากเช่นเดียวกัน จากการสำรวจข้อมูลในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปู พบว่าผู้สูงวัยเป็นกลุ่มที่ขาดการดูแลสุขภาพทันตกรรม สุขภาพในช่องปากอย่างจริงจังค่ะ เทศบาลตำบลบางปู นำโดยนางพริมลักษณ์ร่วมสุข ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี ได้ให้ความสำคัญเรื่องการดูแลระบบสาธารณสุขของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทั้งสี่ตำบล โดยให้เน้นหนักในเรื่องการดูแลรักษาช่องปากอย่างถูกวิธี จึงได้เกิดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขด้านทันตกรรมขึ้น โดยมีแนวคิดในการนำอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมมาพัฒนาให้ความรู้เพิ่มในด้านทันตกรรม โดยมีแนวความคิดในการใช้ความใกล้ชิดกับผู้สูงวัยในชุมชนของตนเอง เป็นผู้ถ่ายทอดการดูแลสุขภาพในช่องปากอย่างถูกวิธีให้กับผู้สูงวัยหรือผู้ป่วยติดเตียงในเขตความรับผิดชอบของแต่ละตำบล โดยมีเป้าหมายคือการสร้างสุขลักษณะนิสัยในการดูแลช่องปากและฟันให้ดีถูกต้องตามหลักโดยวิธีการทำงานมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เนื่องจากในช่วงเวลาที่จัดโครงการดังกล่าวนั้น เป็นช่วงแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เทศบาลตำบลบางปูจึงมีการปรับแผนในการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจกับอสม ในด้านทันตกรรม ด้วยการเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาทำสื่อวิดีทัศน์สอนการดูแลช่องปากอย่างถูกวิธี การใช้อุปกรณ์ การนำเสนอเคสตัวอย่าง เป็นการสร้างความเข้าใจแบบนำร่องเพื่อนำไปบันทึกลงใน YouTube Channel และเผยแพร่ให้กับอสม ในกลุ่มไลน์ได้ดูและศึกษาในเบื้องต้น หลังจากนั้นได้ทำการจัดการอบรม อาสาสมัครสาธารณสุขด้านทันตกรรมขึ้นที่เทศบาลตำบลบางปู โดยเชิญคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ตอบข้อซักถาม ในการจัดอบรมครั้งนี้ได้เข้มงวดเรื่องการรักษาระยะห่าง Social Distancing เป็นพิเศษ มีการวัดอุณหภูมิในร่างกาย การใส่หน้ากากอนามัย การใส่เฟสชิลด์เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆ โดยในครั้งนี้นอกเหนือจากการบรรยาย ตอบข้อซักถาม ก่อนออกปฏิบัติงานจริง ได้มีการสอนการแปรงฟันและการใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง เพื่อความมั่นใจของอสมทุกท่าน และแล้วก็มาถึงวันที่เหล่าบรรดาอสมอาสาสมัครสาธารณสุขด้านทันตกรรมจะต้องออกปฏิบัติงานจริงกับกลุ่มเป้าหมายตามรายชื่อที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้กำหนดไว้โดยแผนคือการเข้าให้ความรู้กับผู้สูงวัยในเขตพื้นที่ของอสมแต่ละตำบลตามรายชื่อเดือนละหนึ่งครั้งเป็นเวลาสามเดือนโดยในครั้งแรกอสมทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและนำเอาความรู้ทฤษฎีและการปฏิบัติที่ได้รับมาทั้งทางสื่อออนไลน์และทางประสบการณ์ตรงจากคุณหมอนำมาเสนอให้กับผู้สูงวัยโดยในครั้งนี้อาจมีความติดขัดบ้างในด้านการนำเสนอเนื่องด้วยทักษะการสื่อสารของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันแต่ผลโดยรวมถือว่าผ่านค่ะเพราะความตั้งใจของเหล่าอสมที่มีต่อหน้าที่ทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความราบรื่นในทุกตำบลค่ะ ระยะเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนถึงเวลาที่อาสาสมัครสาธารณสุขด้านทันตกรรมของเทศบาลตำบลบางปูจะต้องออกปฏิบัติงานอีกครั้งแต่ในครั้งนี้มีความแตกต่างจากครั้งแรกความกล้าความมั่นใจการนำเสนอที่ถูกต้องแม่นยำของเหล่าอสมมีมากขึ้นทำให้การทำงานเป็นไปได้ด้วยดีและในครั้งที่สองนี้มีการติดตามผลงานความเปลี่ยนแปลงของผู้สูงวัยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายความพึงพอใจที่มีต่อตนเองและโครงการความแตกต่างของพื้นที่วัฒนธรรมการดำรงชีวิตวิถีการเดินทางของแต่ละพื้นที่คือมนต์เสน่ห์ของการทำงานในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางรถทางจักรยานยนต์ทางจักรยานทางเรือนี่คือเหตุผลของการนำเหล่าอสมมาเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนโครงการในครั้งนี้
ท่านปลัดคะพร้อมจะเดินทางกันหรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเดินทางทางน้ำนะคะ ด้วยเจ้านี่กันนะคะ
อ๋อลงเรือไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคลงก็ลงอ่า
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
อย่ารีบ หลังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังนี้เองค่ะท่านปลัดค่ะ
แล้วแล้วแล้วมีมีผู้ผู้ป่วยเนี่ยกี่ราย
อันนี้มีสองรายค่ะมีที่สูงอายุสองรายค่ะ
ตรงนี้กี่ราย ตรงนี้สองรายใช่ไหมคะ ค่ะ โครงการพัฒนาศักยภาพอสมในวันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จ เรามีแนวร่วมคือรพสตผอท่านมาเองนะคะ แล้วก็มีอสมเจ้าของเคส ซึ่งการทำงานในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณในความตั้งใจของอสมที่มีความตั้งใจ ครั้งที่หนึ่งมีปัญหาอุปสรรค ครั้งที่สองมีปัญหาอุปสรรค เราก็ช่วยกันแก้ แล้ววันนี้ผู้ป่วยเอง รู้สึกว่ามีการดูแล มีความใส่ใจ มีการให้ความสนใจในเรื่องการดูแลในช่องปากที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นวันนี้จากการที่เรามาร่วมกันเพื่อสังเกตการณ์การทำงานของอสมก็เห็นความตั้งใจความทุ่มเทใส่ใจในการที่จะดู แสดงว่าเราสามารถให้อสมลงพื้นที่ทำงานในเรื่องเหล่านี้ได้แล้ว เป็นอย่างดียิ่งค่ะ
จากจุดเริ่มต้นในความเข้าใจความทุกข์ของการไม่มีฟันและปัญหาในช่องปากของผู้สูงอายุ สู่การต่อยอดความสัมพันธ์ที่ดีของชุมชน โดยนำอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มาร่วมขับเคลื่อนโครงการเล็กๆ ที่มุ่งหวังจะคืนรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านผู้สูงอายุ แต่สิ่งที่ได้กลับมามันมีคุณค่ามากกว่านั้น มันคือการได้เห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรม การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันในแต่ละชุมชนย่อย และที่สำคัญกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญกับเชื้อโรคร้ายที่ทำให้วิถีชีวิตของเราไม่ง่ายอีกต่อไป ภายใต้หน้ากากเหล่านั้นเขาเพียงมีรอยยิ้มที่มีความสุข หน้ากากก็ไม่สามารถปิดบังรอยยิ้มจากความสุขในใจได้อีกต่อไป